การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2563 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน มี 5 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ชัดเจน เป็นสถานศึกษาคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ที่สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพและมาตรฐานระดับสากล โรงเรียนได้จัดทำมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง มีการจัดทำรายงานประจำปี เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา SAR และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานที่เข้มแข็ง โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงาน 4 งาน ได้แก่งานวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารทั่วไป งานงบประมาณ มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เป็นปัจจุบันและทันเหตุการณ์ โดยการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ด้านที่ 2 การบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ตามความสนใจและความถนัดเต็มตามศักยภาพ ผลจากการจัดกิจกรรมทำให้นักเรียนชั้นอนุบาลมีความพร้อมด้านการเรียน ทั้งร่างกายและสติปัญญา สภาพแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่ออุปกรณ์ที่มีคุณภาพเหมาะสม มีมาตรฐานและมีความปลอดภัย ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง Active Learning ทำให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีผลงาน สนุกกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนมีทักษะอาชีพ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพได้ จากการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นไปตามเป้าหมายของโรงเรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้เข้ารับการนิเทศติดตามการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ตามทักษะการเรียนรู้ 3R 8C และนิเทศบูรณาการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานของศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 การบริหารจัดการเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข โดยจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยให้นักเรียนเรียนที่บ้าน ครูจัดทำใบงานและให้นักเรียนทำที่บ้าน ออกเยี่ยมบ้านดูการเรียนของนักเรียนและให้คำแนะนำในการเรียนของนักเรียน ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 และวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เปิดการเรียนการสอนตามปกติ นักเรียนมาเรียนครบทุกคน แต่มีการป้องกันโดยครูและนักเรียนมีการป้องกันทางสังคม ใส่หน้ากากอนามัยปิดจมูก คุณครูมีการใช้สื่อวิดีโอและองค์ความรู้ประเภทต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาวิชาที่เรียนมากขึ้น ความเร็วของอินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูง ทำให้ครูใช้สื่อทางโลกออนไลน์มากขึ้น โรงเรียนมีโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊กครบทุกห้อง ครูจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT DLTV ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการสรรหาบุคคลมาเป็นครูอัตราจ้าง ให้ได้คุณครูที่มีความรู้ตรงวิชาเอก มาจัดการเรียนการสอน ที่ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น การบริหารงานงบประมาณ การเงิน สินทรัพย์ และการบริหารจัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม โรงเรียนมีการปรับภูมิทัศน์ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สร้างห้องสมุดในโรงเรียน เพื่อการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ โรงเรียนยังได้มีการปรับปรุงอาคารเรียน โดยปูกระเบื้องห้องเรียนจำนวน 4 ห้อง ระเบียงและบันได และยังปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้ได้ใช้งานจำนวน 2 หลังจากเงินงบประมาณ ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้เข้าศึกษาในระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้นำความรู้จากการศึกษามาพัฒนาตนเอง พัฒนาคน และพัฒนางานของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน ให้เข้ารับการอบรมทั้งออนไลน์ และตามที่หน่วยงานต่างๆ จัดขึ้น โรงเรียนมีการส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พัฒนาครูให้เป็นครูยุคใหม่ ปรับบทบาทจากครูผู้สอนเป็นโค้ชหรือผู้อำนวยการเรียนรู้ ปรับวิธีสอนให้เด็กสามารถแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำกิจกรรมในชั้นเรียน ด้านที่ 5 งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบึงสาลี เป็นคณะกรรมการการพัฒนาเทศบาลตำบลพุทราดำเนินการพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2561 ถึง พ.ศ. 2565 เป็นคณะกรรมการการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานครูเทศบาล ประจำปีงบประมาณ 2563 เป็นคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงการประเมินผลการปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 ดังนี้ การอ่านออกเขียนได้ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และอ่านรู้เรื่องได้ตามมาตรฐานแต่ละระดับชั้น จากผลการประเมินโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาการอ่านและการเขียน เช่น ส่งเสริมการอ่าน บันทึกการอ่าน วางทุกงานอ่านทุกคน เขียนตามคำบอก เขียนเรื่องจากภาพ สอดแทรกในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนอ่านไม่คล่องครูสอนซ่อมเสริมในตอนเที่ยงและตอนเย็นทุกวัน ทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้มากขึ้น การยกระดับคุณภาพการศึกษา มีกระบวนการวิเคราะห์ผลการทดสอบระดับชาติ และดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบึงสาลีมีการวิเคราะห์ผลการทดสอบระดับชาติ และดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยให้ครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้มาดำเนินการวิเคราะห์ จากผลการวิเคราะห์ทำให้ผู้บริหารคณะครูต้องมีการผลักดัน ขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน การสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือกับหน่วยงานส่วนราชการชุมชนเอกชน ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมปลูกต้นไม้ตามโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้ และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน ของจังหวัดนครราชสีมา ณ บึงพุทราร่วมประชุมสภาเทศบาลตำบลพุทรา นำคณะครูและนักเรียนไปเวียนเทียน นั่งสมาธิ สวดมนต์ ฟังพระเทศน์ เนื่องในวันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ณ วัดบ้านกล้วย นำคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมโครงการเผยแพร่ธรรมของพระธรรมทูตตรวจเยี่ยมวัดและประชาชน อำเภอเมืองนครราชสีมา เสริมโครงการหมู่บ้านศีลห้า โรงเรียนศีลห้า หน่วยงานศีลห้า การพัฒนาและการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา การใช้สื่อ DLTV และ DLIT โรงเรียนได้ดำเนินการเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากบริษัททรีบอร์ดแบนด์ทำให้คณะครูทุกคนและทุกชั้นเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อ DLTV และ DLIT มาช่วยสอน ทำให้นักเรียนมีความสนใจ และได้รับความรู้และประสบการณ์จากการได้เห็นภาพและเสียงที่ถ่ายทอดมาจากทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้น การพัฒนาสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา ผู้บริหารและคณะครูได้จัดกิจกรรมชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน ทำให้ครูรู้ถึงปัญหาของการจัดการเรียนการสอน และปัญหาเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียน ส่งผลให้ครูจัดผลิตสื่อและนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และแก้ไขปัญหาการเรียนของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านการเรียนดีมากขึ้น ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นตามลำดับ โครงการพิเศษตามนโยบายหรือความต้องการจำเป็น เป็นคณะกรรมการจัดทำคู่มือการดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 เข้ารับการอบรมการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เข้ารับฟังการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เรื่องการสื่อสารสร้างความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจัดโครงการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการเต้นแอโรบิกของสสส ร่วมกับเทศบาลตำบลพุทรา การศึกษาดูงานโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี ศึกษาดูการบริหารจัดการสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนของคณะครู ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ